สวัสดีจ้า พี่น้องชาวเลี้ยว มื้อนี้ลงมาเบิงไฮ่เบิงนาปีเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ลงมาเป็นเดือนสองเดือน เพิ่งจะลงมาเบิงนาปีจ้า เบิงเขาเขาความลังสิถอกจ้า กำลังสิถอกเนาะพี่น้อง เอิง ถอกเต็มต้น อันซุ่มล่มก็ล่มพี่น้องเอ้ยล่มมาพัดมาบางหันพายุเขาเดือนที่แล้วพายุเขา เพิ่งจะมาเขามาเบิง ช่วงนี้ เบิงเขาก็ล่มแล้วนี่ระนาดเนาะพี่น้อง ล่มไปน้ำเกี้ยว เกี้ยวก็ยากเติบอยู่พี่น้องถ้าเขาล่ม โอ้ล่มเต็มทง เขาก็เริ่มถอกแล้วล่ะจ้าเขาปีเริ่มถอกแล้วพี่น้อง เริ่มถอกแล้วมึง เต็มให้เต็มทงเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยพาพี่น้องมาเบิงเขานาปี หลังจากที่บ่ได้ลงมาสองเดือนเนาะจ้ะ เพิ่งจะลงมาซองเบิงเขาเบิงน้ำเนาะพี่น้อง